ขณะนี้นะคะเวลา 6:35 น.เราเดินทางมาถึงจังหวัดอุดรธานี กำลังมุ่งหน้าไปสู่หนองคายนะคะ ตื่นเต้นไหมคะพ่อ
โอ้ตื่นตั้งแต่ตี 4
ตื่นตั้งแต่ตี 4
ไปเต้นอยู่สวนจนลูกได้ตาม
เขาขึ้นทางนี้สามล้อที่ป้ายนี้มาได้
ต้องโทรครับโทรเรียกให้มารับได้ครับ
อ๋อโทรให้เรียกใช่ไหมคะ
ได้ครับเบอร์โทรมีอยู่ในบัตรจอดรถครับ
ค่ะ ได้ไม่เกินกี่โมงคะ
ด่านปิด4 ทุ่มครับพี่
ด่านปิด4 ทุ่ม ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นรถบัส ข้ามไปลาวนะคะ ขึ้นเลย
หลังจากที่ข้ามมาแล้วก็ต้องมากรอกเอกสารตอนนี้ <laughs> มากรอกข้างหน้าข้างหลังสองอัน ให้กรอกอะไรบ้างนะลูกวายเนี่ย มีชื่อ วันเกิดอาชีพ สัญชาติไทยเหมือนกันกับพาสปอร์ต นะเหมือนกันเลย เขียนเสร็จแล้วก็ไปยื่นตม.
เรากำลังนั่งรถไปไหนคะแม่
ไปตลาดเช้าค่ะ
คนละจักบาท
คนละ40 บาท
ตอนนี้นะคะเรากำลังซื้อตั๋วอันหัวละจัก
สี่คนแล้วเนี่ย
จ้า
ตัวละเท่าไหร่นะ
150,000
150,000
ค่ะ
150,000 กีบ
150,000 กีบ
50,000 กีบ
กดติ๊งอย่างเดียวเหรอ เราลงจากรถตู้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ติดภูเขาติดภูเขา
คนละกี่บาทคะ
300กว่าบาท
หาว่า
300 กว่าบาท
1,500 150,000 กีบ
150,000 <laughs> ต่อคนนะคะ
ก็ต้องมีกีบดอก
150,000 กีบต่อคนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกัน เลย นี่รถเช่านะคะ รอไม่ไหว หนึ่ง สอง แชะ อีกภาพหนึ่ง สอง แชะ สวยมาก เราหาร้านกับข้าวนะคะ ยายอ้วนเลือกร้านเลยลูก ฮะ
ไปไหม
ฮะ ไปเลยเลือกร้านเลยค่ะ
ไม่ นะ
เรากำลังเดินลงไปที่แม่น้ำซองนะคะ ว้าว เริ่มเห็นวิวแล้ว
แค่รัวอย่างเดียว
บรรยากาศดีมาก มีแอปดีๆมาแนะนำนะคะสำหรับท่านที่ต้องการใช้รถส่วนตัวเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ อยู่เมืองลาวก็มีใช้แอป InDrive เช่นกันนะคะ เป็นการแชร์ตำแหน่งของตัวเอง เพื่อที่จะเรียกรถ Delivery นำส่งเราไปอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ใช้ง่ายมากเลยนะคะ อีกทั้งที่เราชอบเลยก็คือ เราสามารถเสนอราคา แล้วก็เลือกราคาที่เราต้องการได้นั่นเองค่ะ หากต้องการเราก็แค่เพียงกดยอมรับนะคะ แถมทั้งแอปพลิเคชันนี้รองรับความปลอดภัยไว้แล้วเรียบร้อย นั่นก็คือสามารถทราบรถทะเบียนยี่ห้อรถสีต่างๆนะคะ มีทั้งคะแนนของคนขับให้ดูด้วยเช่นกันค่ะ ปลอดภัยเรียบง่าย ลองไปใช้กันดูนะคะ เยอะว่าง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  อ้ายน่ารักมากเลย
นี่ไงรถเขียวมันก่อน
พี่เขาช่วยไปด่านนะคะ แนะนำตั้งแต่วังเวียงจนถึง ทางจะถึงด่านแล้ว น่ารักมากๆ เป็นยังไงบ้างคะยายอ้วน เหนื่อยไหม
ประทับใจประทับใจไม่
<laughs>
ได้
เป็นไงพ่อเหนื่อยไหม
ก็ ไม่เหนื่อยนะ
ก็ไม่เหนื่อยแต่หลับตลอดทาง ตอนนี้เรากำลังหานั่งรถบัสไป ที่ ด่านนะคะ เจ้าถิ่นพาไปเองเลย น่ารักมากๆ
เขาถามในรถไปหัวยังมีอยู่อ่ะ
พี่เขาน่ารัก เราจะขึ้นรถคันนี้ไปที่ด่านนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะซื้อตั๋ว นั่งรถกลับเข้าไทยนะคะ ข้ามฟากไป เรามาดูกันว่าตั๋วคนละกี่บาทนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
Happy ค่ะ happy
เหนื่อยไหมคะ
ไม่
เพราะอะไร
ก็มาอีก
<laughs> ไม่มาอีก
ก็ได้บอก